สวัสดีค่ะมื้อนี้มือว่างๆเนาะจับ ปลาหลายหลายพุ่น ปลามีแต่ต้นอันนี้ ปลาสลิด
รถไฟมัน
อุ้ยหลายแห่ง หัวเป็นสองๆกันอยู่ ปลาขาว
ข้าวมุ่นกันนี่
ปลาขาวมน
แต่เราไปเต็งไม้หวันก็ตั้งไหล อุ้ยหลายเนี่ย เอาบัด
ตัวสู้ปลาสู้อะไร
เนาะตัวใหญ่
นะตักแนวเดี๋ยวต้องตัวสู้เลย
แป๊บเดียว ได้ครึ่งตะกร้า โอ้ยเหลือแต่คนมาจับ แบบเยอะ มาจับโฟกัสโฟกัสจับปลา
โฟกัสเล่นอะไรลูก
บอกในมันหน่อยเดี๋ยวปลาหลายหลาย
เดี๋ยวเล่นนะกินให้หมดนะ โอเคไหม ไม่บอกเขาอร่อยลูก ไม่บอกเขาอร่อย
คุณตาดูสิ คุณตาสิ
เขาเอาน้องนะ เขาจะเอาน้องไป
ปลาสลิด
เขาจะเอาน้องไปดูด้วยโอเคไหม